อะไรวะ หนูก็จะแบบขมวดคิ้วแรงอย่างนี้นะอันนี้คือขมวดคิ้วแล้วไม่มาต้องต้องเอานิ้วกดนะครับบอกว่าอะไรคะ ประธานที่มีประประธานที่มีคำนามมากกว่าหนึ่งแปลว่ามันมีหลายตัวดิ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
เอาละค่ะ อีเรื่องของการเชื่อมด้วย and ยังไม่จบค่ะ ยังมีตอนต่อมาค่ะ เขาบอกว่าประธานที่มีคำนามมากกว่าหนึ่งและเชื่อมด้วย and หากเป็นคนหรือสิ่งเดียวกันจะมี article ที่ประธานตัวหน้าตัวเดียวเท่านั้น อะไรวะ หนูก็จะแบบขมวดคิ้วแรงอย่างนี้นะอันนี้คือขมวดคิ้วแล้วไม่มาต้องต้องเอานิ้วกดนะครับบอกว่าอะไรคะ ประธานที่มีประประธานที่มีคำนามมากกว่าหนึ่งแปลว่ามันมีหลายตัวดิ แปลว่าประธานมีกี่ตัวหลายคำจริงป่ะนะคะและเชื่อมด้วย and หากเป็นคนหรือสิ่งสิ่งเดียวกันจะมี article ตัวเดียว อ่ะ จด มันจะเป็นเรื่องของ article the ค่ะ เรื่องนี้นะคะ มี สอง แบบ แบบแรกคือ the noun and noun แบบที่ สอง คือ the noun and the noun เห็นไหมว่ามันต่างกัน อ่ะ ดูตรงนี้ลูก หนูเห็น the noun and noun ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็จะเห็น the noun and the noun คราวนี้ความต่างมันต่างกันอยู่ที่อะไรคะ ที่ article อันหนึงมี article กี่อัน อันแรกมี article กี่อัน อันเดียว the noun and noun ตัวแรกเนี่ยเราถือว่าเป็นเอกพจน์ค่ะนะคะแต่ในขณะที่อะไรคะ แต่ในขณะที่ the noun and the noun เห็นชัดเลยว่ามีกี่ the สอง the สอง the คือแยกกัน the แรกกับ the สองเข้าใจป่ะนะคะ the แรกกับ the สองแยกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะถือว่าเป็นพหูพจน์นะคะ the noun and noun ถ้า the เดียวแปลว่าเป็นคนคนเดียวกัน สิ่งอย่างเดียวกัน โอเคไหมถ้า the noun and the noun คนละคนกัน ตัวอย่างประโยคค่ะ The manager and owner of this restaurant is my friend เห็นไหมฮะ บอกว่าอะไรคะ The manager and owner นี่คือ subject ของเรา ตรงนี้มีกี่ the the เดียว ถึงหนูจะเห็นมีนามสองตัวแบบนี้ แต่มี the เดียว แปลว่าคนคนนี้ คนคนนี้เป็นกี่คน คนเดียว แต่คนคนนี้มีกี่ตำแหน่งสองตำแหน่ง คืออีคนนี้เป็นทั้งเจ้าเจ้าของร้าน และอีคนคนนี้เป็นอะไรด้วย เป็นผู้จัดการร้านด้วยนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะอันนี้คือเอกพจน์ลูก ประธานของหนูตรงนี้เป็น subject เอกพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้น verb ที่ใช้ก็เลยใช้ verb อะไรคะ verb เอกพจน์ is นั่นเอง เคลียร์ยัง เคลียร์แล้ว แต่ถ้าสมมติพี่พูดว่า The manager and the owner อันนี้มีกี่ the ถ้าพี่พูดแบบนี้สอง the แปลว่าคนคนนี้เป็นคนละคนกันหรือคนเดียวกัน คนละคนกันก็คือมี owner คนหนึ่งกับ manager คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพหูพจน์ละเราก็ต้องใช้ verb พหูพจน์ เคลียร์ป่ะนะฮะ The black and white cat under the table is my cat บอกว่าอีแมวตัวนั้นน่ะกี่ the อันนี้ the เดียว นามตัวเดียวเหมือนกัน แต่ตรงนี้มี adjective กี่ตัวสองตัว คือหนูไม่จำเป็นต้องเชื่อมนามกับนามก็ได้นะ มันอาจจะใช้เชื่อมกับ adjective ก็ได้ โอเคป่ะนะฮะ the the black and white cat อันนี้คือแมวกี่ตัวหนึ่งตัว แต่เป็นแมวที่มีลายทั้งสีขาวสีดำอยู่ในตัวเดียวกัน ถูกป่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เลยใช้เป็นเอกพจน์เหมือนกัน is จบ เคลียร์ไหมเคลียร์นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปอีกหน่อย สรุปอีกรอบหนึ่ง ประธานเอกพจน์กิริยาเอกพจน์ ประธานพหูพจน์กิริยาพหูพจน์ กฎข้อที่สองบอกว่า subject หนึ่ง and subject สอง ต้องใช้ verb เอกหรือ verb พหูนะลูก subject หนึ่ง and subject สอง มีกี่ตัว สอง ตัวใช้ verb เอกหรือ verb พหู verb พหู แต่ว่ามันก็มี subject หนึ่ง and subject สอง ที่มีข้อยกเว้น ที่บอกว่ามันเป็นของที่อยู่คู่กันเสมอ มี ห้า คู่มีอะไรบ้าง rice and curry bread and butter นะคะ soda and whiskey love and marriage honesty and truth นั่นเองนะคะนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอ พอพอมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอปุ๊บเนี่ย เราก็จะมองว่ามันเป็นเป็นสิ่งเดียวกันแล้ว พอเป็นสิ่งเดียวกันแล้ว เราก็จะถือว่ามันเป็นเอกพจน์ verb ที่ใช้ใช้ verb เอกหรือ verb พหูคะ verb เอกพจน์ใช่ป่ะนะฮะแต่ถ้ามองแยกกันได้ไหมแยกได้อีกเหมือนกันนึกออกไหมฮะนะฮะแล้วในกรณีที่มีเรื่องของ and มาเชื่อม แต่ว่าเรื่องนี้มีเรื่องของ article the noun and noun กับ the noun and the noun เหมือนหรือต่างกันลูก ต่างกัน the เดียวหมายถึงกี่คน คนเดียวสอง the หมายถึงกี่คนสองคนเคลียร์ยังจบ